วิดีโอนี้จะเป็นเรื่อง Simple English for Good Students and Good Thai Citizen by Study and I อีกครั้งนะครับ คาบที่แล้วเป็นเรื่องของ verb to be ที่เป็น main verb แปลว่าเป็นอยู่คือ มาคาบนี้เป็น episode หนึ่ง เกี่ยวกับ verb to be part หนึ่งจุดสอง ในกรณีที่เป็น an auxiliary verb ซึ่งก็คือกริยาช่วยการเป็นกริยาช่วยนั้นแบบที่ หนึ่ง โครงสร้างก็คือ subject บวก verb to be บวกด้วย verb ช่องที่ สาม โครงสร้างนี้เราเรียกว่า passive voice ความหมายคือประธานถูกกระทำดูตัวอย่าง sentence one Uncle Two was elected prime minister in twenty nineteen ประโยคนี้ประธานของประโยคคือ Uncle Two กริยาของประโยคคือ is แต่เพราะว่าเป็นประโยคที่พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบเก้า ก็ต้องเปลี่ยน is เป็นกริยาช่องที่ สอง ก็คือ was กริยา elect แปลว่าเลือกตั้ง ใช้เป็นกริยาช่องที่ สาม ก็เลยเติม ed เป็น elected ประโยคนี้ความหมายโดยรวมก็คือลุงตู่ได้รับเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีในปี สองพันสิบเก้า ตัวอย่างที่ สอง นะครับ He is admired and his performance is appreciated by many Thai people. He ประธานเป็นเรื่องปัจจุบันใช้ verb to be is ตามด้วยคำกริยา admire แปลว่าเป็นที่นิยม เติม d กลายเป็น verb ช่องที่ สาม ข้างหลัง and ก็มีประธานอีกตัวหนึ่งก็คือ his performance แปลว่าผลงานของเขาทำหน้าที่เป็นประธาน ตามด้วยกริยาเอกพจน์ is อีกครั้งหนึ่ง ตามด้วยกริยา appreciate เติม ed เป็น verb ช่องที่ สาม appreciate แปลว่าได้รับความพอใจ ดังนั้นประโยคนี้โดยรวม แปลว่าเขาได้รับความนิยมชมชอบ และผลงานของเขาได้ถูกชื่นชมโดยคนไทยมากมาย ลองดูตัวอย่างประโยคถัดไปนะครับ Many Thai people hope that he will be re-elected prime minister again. คนไทยมากมาย hope หวัง that ว่า he ประธานเขา ซึ่งหมายถึงท่านนายกรัฐมนตรี will be ก็คือ verb to be ในเรื่องอนาคตใส่ will ตามด้วย verb to be ที่ไม่เปลี่ยนรูปก็คือ be ตามด้วยกริยาช่องที่ สาม ของ re-elect แปลว่าเลือกอีกครั้ง ดังนั้น re-elected ก็คือถูกเลือกตั้งอีกครั้ง ประโยคนี้โดยรวมก็คือคนไทยมากมายหวังไว้ว่าเขาจะได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง
Yes.
สำหรับหัวข้อถัดไปการใช้ verb to be as an auxiliary verb กริยาช่วย ซึ่งในโครงสร้างที่ สอง ก็คือ subject บวก verb to be บวก verb ing จะเป็นเรื่องของ continuous ประธานกำลังกระทำแต่ต่อตอนหน้านะครับ
อีกกี่ครั้งก็ยัง ไม่สาย ถ้าชีวิตคนเรา วันนี้ยังไม่ตาย ก็ต้องสู้ไป ชะตา กำหนดเองไม่รอใครๆ รู้ต้องมีสักวัน ไม่หันหลังกลับไป ง่ายๆ เมื่อวันนี้ยังมีความหวัง ต้องทุ่มเทพลังที่มี สู้ร้อยทีต้องมีสักหน กัดฟันทนให้ได้รางวัลบทชีวิตแม้